อ่ะมี Bloodseeker ฮะ มี Beastmaster Drow Ranger แง่ Bloodseeker ปะล่ะ ไม่เอา เบื่อแล้ว เจอจน เอียนนะ
The blood I spill
<laughs> หยิบมาไว้ ก่อนแต่คงจะ
will be in the Flayed Twins' name.
ไม่เล่นหรอก
Let's make this.
ไงฮะ รอบแรกนี่ไม่เอา Bloodseeker ลงด้วยฮะ จริงๆเอาลงเป็นตัวแรกๆนี่ก็ดีนะ เพราะว่าเขา damage ดีอยู่ ถึงแม้ว่าลงไปตัวเดียวฮะ แต่เขาก็ตีค่อนข้างเร็วครับ แล้วรอบนี้ฮะ ฝั่งเขาฮะไม่ลงตัว รอบนี้ก็ชนะบายฮะ3แต้มครับ จริงๆกะว่าเอา Beastmaster มาเก็บ stack นะเนี่ย นะครับไอเทมรอบนี้ฮะ จริงๆอยากได้เสื้อเกราะนะ แต่สุ่มไปก็ไม่รู้จะเจอไหมตอนนี้หยิบถุงมือมาก่อนละกันนะฮะ มาในรอบที่ 2 ครับ Shadow Demon ฮะ แล้วก็มี Storm ไปเวทได้นะฮะ หยิบมาดองไว้ก่อน ยังไม่รู้จะเล่นอะไรนะ ตอนนี้ลง Shadow Demon ลงไปก่อนนะฮะ เอาภาษาไร้หัวใจ
Our prey.
รอบนี้ฮะเจอกับทีมไม่มีสายครับมีตัวโอ้โหหนาๆทั้งนั้นเลยเน็กแอสซินเขาก็2ดาวแล้วฮะ Drow Ranger โดนไปทีครึ่งหลอดแล้วก็เรียบร้อยฮะ Drow Ranger ตายไปน่าจะฆ่าใครไม่ได้แล้วได้ไทนี่มาตัวหนึ่งฮะก่อนตายครับแพ้ไปฮะ มี Snapfire 2 ตัวครับ
I assume you want me to lead the team, right?
กำยำได้นะฮะปะช่วยแท้งหน่อยอี Shadow Demon ฮะยืนได้ไม่นานหรอกเอามากด skill เฉยๆฮะวางไว้ด้านหน้าแล้ว Bloodseeker ฮะคงไม่เล่นสุ่มออกมาเป็นมาเรงอีกแล้วฮะเจอง่ายฮะ Arc Warden ไม่ค่อยมีคนเล่นฮะผมก็เล่นบ่อยมากเลยแต่วันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเล่นไหมถ้า2ดาวก็อาจจะเล่นฮะเดี๋ยวดึง Terrorblade มาก่อนนะฮะตอนนี้น่าจะได้ไปทาง
I'm coming for you.
Hunter กำยำหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะต้องรอดูกันฮะตอนนี้เจอกับกำยำครับฝั่งเขานี่1ดาวล้วนเหมือนกันนะแต่ตัวหนาๆทั้งนั้นเลยฮะ Drow Ranger โดน hook ไปตรงกลางครับไม่ได้ยิงฟรีเลยฮะได้ Beastmaster มาตัวเดียวละมั้งเนี่ยรอบนี้ฮะแพ้ไปครับ มะเร็ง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  <laughs> ว่าเยอะมะเร็งบอกแล้วฮะว่าเอาก็เล่นฮะไม่ค่อยมีคนเล่นฮะมันขึ้นง่ายนะอ่ะมาฮะ Drow Ranger 2ดาวครับ Shadow Demon เมื่อกี้ก็2ดาวฮะเอาลงไปเป็นผสานไร้หัวใจก่อนแล้วกันนะกำยำจะได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่เมื่อกี้ก็มีคนเล่นเหมือนกันนะอาจจะขึ้นดาวยากครับ
This is our moment.
แล้วรอบนี้ฮะเจอกับลีเจียนฮะเป็นผสานมนุษย์ขึ้นมาเป็นเลเวล4แล้วฮะแม็กนัท2ดาวครับไมเดนก็2ดาวฮะฝั่งเราก็2ดาว3ตัวครับดูสิว่าใครจะชนะไมเดนแข็ง Drow Ranger ฮะตายไปครับมาแล้วฮะมาเล็งแตกตัวออกไปแล้วฮะอควาเดนฮะแต่ก็โอ้โหไม่มีแท้งอะเนาะน่าจะสู้ยากอะแม็กนัทโดน skill ไปก็ยังไม่ตายครับตอนนี้เหลือแค่อควาเดนฮะได้สักตัวหนึ่งไหมก่อนตายฮะแม็กนัท2ดาวฮะหลังที่3ออกมาแล้วครับเรียบร้อยฮะมอร์ฟิกอีกตัวหนึ่งฮะและสุดท้ายครับไมเดนฮะชนะไปในรอบนี้ฮะเฉยเลยแต่ก็ชนะศูนย์แต้มนะมีแต่ร่างโคลนฮะคนแพ้นี่น่าจะยิบเลยนะโอ้โหได้สุ่มฟรีอ่ะ ไอเทมรอบนี้มาฮะ เลือกมาเป็นดาบคริสตัลดีกว่าไหม เอา Vanguard มาก็ยังไม่มีแท้งเลยครับ พัดนี่ไม่ออกมาเลยครับ ตอนนี้ให้อาร์ควาเดนแบกไปก่อนแล้วกันนะฮะ หรือว่าเราจะไปทาง400หัวใจดีฮะ ไหนๆดาวเรนเจอร์ก็ 2 ดาวแล้ว Shadow Demon ฮะก็ 2 ดาวแล้วเหมือนกันนะฮะ พอคิดจะใช้ Shadow Demon ฮะ Terrorblade มันก็ต้องใช้นะ ปีศาจ2ตัวได้อันนี้ซิดใหม่สักตัวหนึ่งก็น่าจะเด็ด อ่ะ 10 บาทฮะ ดองไว้ก่อน รอบนี้ฮะเจอกับเวทเวทฮะ ลงมาเป็นเลเวล4ครับ มีเจมเตอร์ฮะมาแท้งแต่ฝั่งเขาเองฮะก็1ดาวล้วนครับตอนนี้ไมเดนโดน skill ไปครับด้านหลังฮะไม่น่าจะรอดครับสตอมก็พยายามทำ skill ฮะแต่ก็เรียบร้อยไปครับตายไปด้วยดาบคริสตัลลิสนะของอาร์ควาเดนฮะแล้วก็แตกตัวออกมาอีกแล้วครับเรียบร้อยฮะชนะไปฮะ ใจคอบีสเตอร์นี่จะไม่2ดาวเลยใช่ไหมจะลงไปเก็บ stack ฮะแต่ก็ลงไป1ดาวมันทำอะไรได้ไม่เยอะฮะกำยำก็อาจจะไม่ได้เล่นอีกแล้วฮะอยากเล่นเหลือเกิน รอบนี้ฮะเจอกับทีมที่ไม่ได้ลงตัวนะฮะก็อาจจะปล่อยแพ้ไป7รอบนะฮะเป็นทริคในการสุ่มฟรีนะฮะช่วงต้นเกมแล้วก็ทำตัว2ดาวได้ง่ายกว่าเพราะตัวเองครับมีสิทธิ์สุ่มเยอะฮะแต่ก็แลกกับแต้มที่เสียไปนะฮะขึ้นอยู่กับว่าทีมที่ทำมาเนี่ยจะพลิกเกมในช่วงท้ายเกมได้หรือเปล่าครับเนี่ยฮะเขาทำเป็นผสานธาตุพื้นฐานฮะมีเลเซอร์2ดาวแล้วฮะมีอาร์ควาเดน2ดาวเหมือนกันนะอาจจะไปทาง summoner ครับ เข้าสู่รอบที่7ฮะมีเป็น Wind Ranger ครับว่าไม่ได้เล่นละกำยำช่องตอนนี้ค่อนข้างเต็มฮะตอนนี้มี2ตัวเลือกนะว่าจะไปทาง
Ready to fight.
Summoner หรือไม่ก็ไปทาง Hunter แต่ผมก็หยิบ Batrider มาเผื่อว่าจะไปทาง Knight นะแล้วก็ทำเป็น Vigilant ฮะก็หยิบเผื่อไว้ก่อนนะฮะ รอบนี้ฮะเจอกับ Nitro ฮะมี Tiny 2ดาวครับแล้วก็ Batrider 2ดาวแล้วฮะทีมของเราดีไม่มีแท้งนะฮะก็มาหวังพึ่งให้อาร์ควาเดนฮะแตกตัวแล้วก็สร้างร่างแยกเอามาแท้งแทนก็พอช่วยได้นิดหน่อยฮะตอนนี้ Shadow Demon เราตายไปแล้วฮะแลกกับเดซเซลของเขาและ Tiny ฮะก็ไม่น่าจะรอดครับดาวเรนเจอร์นี่ก็เลือดเหลือครึ่งหลอดฮะไม่น่าจะไหวเหมือนกันฮะ Chaos Knight กดไม่ลงฮะมีเกาะใส Knight ด้วยแพ้ไปในรอบนี้ครับ เข้าสู่รอบที่ 8 ครับ ตอนนี้ผมเอา Wind Ranger ลงไปได้แล้วนะ ได้มาเป็นผสาน Vigilant ฮะ ช่วยให้ดาวเรนเจอร์กับ Wind Ranger ฮะ ยิงแรงขึ้นหลังจากที่ศัตรูใช้ skill นะ
Can we try to
สุ่มฟรีครับได้ลูน่ามาฮะผมก็ไม่ใจก็มาตัวที่2ครับ เวทก็จะไปเอ๊ะหรือจะไปทางไหนหรือจะไปทาง Hunter โหหลายตัวเลือกมากเลยมาดูในแมตช์ก่อนดีกว่าครับรอบนี้เราเจอกับกำยำฮะบิสเซนแบ็คฮะใช้ skill บ่อยครับตายไปก่อนเลยฮะเนี่ยฮะความโหดของ Vigilant นะเปลี่ยนร่างปุ๊บก็โดนฮะเรียบร้อยชนะไปครับ
We gotta keep the momentum going.
ไอเทมรอบนี้มาฮะได้มาดาบคลิอีกแล้วฮะคลิกคลิกคลิกคลิ ลังเลอยู่ฮะว่าจะหยิบ Vanguard ฮะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีแทงก็ไม่รู้จะให้ใครนะฮะก็เลยหยิบมาเป็นคลิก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 ดีกว่านี่ไงฮะออกมา ลูน่าอีกตัวนึงแล้วครับวันนี้อาร์คเดนคงไม่เล่นนะฮะน่าจะไปทาง
Mount and blade.
Knight แล้วก็ Vigilant Hunter นะฮะตัวออกมาประมาณนี้ไปแนวนี้น่าจะดีกว่านะเอา Terrorblade มาคู่กับ Chaos Knight ฮะ Shadow Demon ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ทำหรือเปล่าฮะถ้าทำนี่เราก็จะไปทางไร้หัวใจขั้น2นะฮะแล้วรอบนี้ฮะเจอกับ Knight Troll ฮะเป็นภาษา healer ลงมา 6 ตัวแล้วฮะแล้วก็2ดาว3ตัวครับภาษา Hunter เรายังไม่ได้ทำนะอาจจะตีได้ไม่ได้รวดเร็วสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าถ้าเอา Terrorblade ลงไปตอนนี้ฮะฆ่าเพื่อนแน่ๆครับไม่น่าจะไหวนะ Batrider ใกล้ตายครับถูกคิวขึ้นมาครับไม่ตายฮะตอนนี้ดาวเรนเจอร์ตัวสุดท้ายครับไม่ไหวฮะแพ้ไปครับก็อาจจะต้องทำภาษา Hunter ก่อนแล้วเดี๋ยวหาแท้งตอนนี้ไม่มีพัดเลยอะ และเนื่องจากไม่มีแท้งฮะจุนออกมาก็ใส่ sup ครับโหไม่ถึกเลยฮะอาเนซิสดีกว่าครับไหนๆก็ไป ปีศาจแล้วฮะอาเน
There are such wonderful things I could show you.
ซิสรอบนี้ออกมาเป็นสายสนับสนุน damage นะฮะก็สามารถเอาตัวศัตรูเนี่ยมาเป็นของตัวเองได้นะฮะเดี๋ยวไปขโมยเขามาแล้วกันมาลองดูนะฮะว่าเล่นแบบไม่มีแท้งนี่จะเล่นได้หรือไม่นะ Shadow Demon มาฮะอาจจะดึงมาไว้ก่อนได้โอ้โห Terrorblade ฮะ2ดาวไปเลยฮะอาร์คเดนฮะวันนี้ไม่มีนะฮะมะเร็งไม่เล่นแล้วครับเล่นมาเยอะแล้ววันนี้ Hunter มาถี่มากฮะก็เดี๋ยวเอาอัศวินมาแท้งนะ
I'm coming for you.
รอบนี้ฮะเจอกับเวทท่านพิฐานฮะมี Bloodseeker และลูน่าฮะขึ้นมาเป็น2ดาวครับเอ๊ะไหนว่า Bloodseeker น่าจะเป็นหมวกแม่นปืนฮะให้กับใครสักคนหนึ่งตอนนี้ฮะ Terrorblade ครับไปแท้งครับแปลงร่างแล้วครับปาเรียบร้อยเลยฮะ
Strike while they're focused on the
damage หลังแปลงร่างนี่บอกเลยว่า จัดจริงๆ
They can't resist me.
ฮะแล้วใส่ดาบคริสตัลลิส ให้ไปด้วยนะครับเรียบร้อย
But them out of their misery.
ฮะรอบนี้
We will stalk you and we will end you.
ชนะฮะ อาบาดอนมาตัวที่2ครับและลูน่ามาอีกตัวฮะผมจะไม่รีบนะสุ่มไปก่อนฮะต้นเกมอย่างน้อยฮะมันก็เจอลูน่าฮะที่เป็นตัว2บาทครับซึ่งมันใช้ได้ยันท้ายเกมเลยนะ
We're going to win.
รอบนี้ฮะเจอกับกำยำป่าเถื่อนฮะมีดวิดแล้วก็โอไอโอต้องบอกเลยว่าทีม Vigilant เนี่ยเอามาเคาน์เตอร์พวก Bristleback ได้ดีเลยนะฮะตัวไหนใช้ skill บ่อยๆนี่ ตายอย่างรวดเร็วฮะ
Face it, darling, I'm just better than you.
นะครับทัชก็เหมือนกันฮะตายไปแล้วครับ Bristleback ก็เช่นกันฮะตายไปฮะแล้วก็ได้ตัวเขามาเป็นพวกด้วยครับเรียบร้อยฮะรอบนี้ชนะไปฮะดูเหมือนว่าเราอาจจะไม่ต้องหาแทงก็ได้ไปขโมยเขามาอะไรอย่างเงี้ย
Where am I needed?
ไปกันต่อฮะเจอกับกำยำป่าเถื่อนมนุษย์แล้วก็อัศวินฮะโอลูน่าไปอยู่ฝั่งนู้นฮะและ2ดาวแล้วด้วยครับฝั่งเรานี่ก็ขาดอีกค่อนข้างเยอะนะยิ่งมีคนเล่นเยอะฮะโอกาสเจอมันจะยิ่งน้อยลงฮะและตอนนี้ครับ Beastmaster กับ Omniknight ตายไปแล้วฮะ Lycan แปลง
Belong to me now.
ร่างมาก็ตายครับตายไม่พอฮะได้ฝั่งเขามาเป็นพวกด้วยฮะแต่ฝั่งเราก็เจ็บหนักนะตัวน้อยกว่านะฮะนะครับ Terrorblade ฮะตายไปครับ
We're not a bad team, are we?
ถ้าไม่ได้ Lycan เขามาดีจบแล้วนะฮะอ่ะผมได้ Omniknight มาอีกตัวนึงฮะอาจจะ4อัศวินฮะ
Omni Knight is ready.
ไอเทมอะไรวะเนี่ย มีคอน stun ฮะ แล้วก็ Maelstrom ครับ เห็นลางๆนั่นไหมฮะ Summoner ฮะสองทีมฮะ Maelstrom แล้วกันนะ วันนี้แบบไม่มี Bloodseeker เลยอ่ะเนี่ย เป็นไปได้ฮะ ในห้องที่ผมเล่นนี่ไม่มี Bloodseeker เลยนะฮะ โอ้โห ตัวออกมาไม่สวยเลยไปฮะ ลูน่า2ดาว จริงๆอยากสุ่มต่อนะฮะ แต่ อัศวินคนก็เล่นเยอะฮะวันนี้ลูน่าคนก็ใช้เยอะฮะ สุ่มไปกลัวจะเสียเวลาฮะ ตอนนี้เลเวล5ฮะ ก็สักหน่อยแล้วกันนะ Chaos Knight ยังไม่2ดาวเลยฮะ โอ้มาฮะ พร้อมกับ Windranger อีกตัวฮะ เอา Chaos Knight ลงไปก่อนนะ ว่าเดี๋ยวไร้หัวใจ อาจจะเอาแค่อาบาดอนฮะ
I'll protect the team.
ขั้นเดียวพอ และไหนว่า Chaos Knight เอ้ย Chaos Knight หายไป ไหน วะ เดี๋ยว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 ในคลังก็ไม่มีฮะ
Stop. Destroy the mages!
ตัวหายไปเฉยเลยฮะ ในสนามนี่ก็เป็น Shadow Demon นะ ไม่เอานะ ตัวหายแบบนี้ไม่
There's nothing to stop us.
เอานะโอเคฮะ รอบนี้ชนะไปครับ และตัว Chaos Knight ก็ยังไม่กลับมาฮะ เดี๋ยวต้องรอดูฮะตอนนี้อ๋อกลับมาแล้วฮะ แล้ว Shadow Demon ก็มาอยู่ในคลังฮะ นึกว่า bug แบบย้ายตัวกระทันหันนะ แล้วตัวก็หายไปอะไรเงี้ย เข้าสู่รอบที่ 14 ครับ ผมว่าผมไปเลเวล 6 เลยดีกว่าฮะ ไม่เสีย เวลาสุ่มละแล้วก็เอา
Well, this is going well now, isn't it?
Shadow Demon ฮะที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้เอาลงไปนะ ส่วน Windranger ฮะจริงๆเราสามารถเอามิลาน่ามาแทนก็ได้นะ แต่ถ้าจะไปทาง Full Vigilant นี่ก็ต้องลองดูอีกทีฮะ เพราะว่า Vigilant ช่วงนี้ก็โหดนะ รอบนี้ฮะเจอกับ Summoner ฮะเป็นทีมมะเร็งฮะเล่นมาหลายคลิปแล้วฮะคลิปนี้ไม่เกิดฮะมีคนแย่งเล่นฝั่งเขาเองฮะใช้ Arc Warden ฮะแต่ไม่มี IO มาเชื่อมนะก็อาจจะตีช้าหน่อยๆฮะและเราไม่มีแทงฮะ Terrorblade นี่ไปด้านหน้าก่อนโอ้โหยังไม่ได้แปลงร่างเลยและในซิฮะต้องการหมีของโลดุอิดฮะซึ่งก็น่าจะได้มาฮะเอามาแทงครับไปฮะล็อกเลเซอร์ครับโอ้โห golem ลงมาฮะตีอไนซิสของเราฮะ Chaos Knight stun ไว้เรียบร้อยครับตายส่วนด้านหน้าฮะเป็นมะเร็งฮะ Arc Warden ครับปล่อยลูกมาเรื่อยๆเลยฮะโอ้โหไม่หยุดเลย แต่หลังจากที่ปล่อยลูกฮะจะเห็นว่า Vigilant นี่ ก็โจมตีได้แรงขึ้นนะฮะ
Such blood will be spilled.
50% ในดอกแรกที่โดนฮะแต่ก็ไม่ไหวแล้วฮะเยอะจัดครับสู้ไม่ไหวฮะแท้งเรานี่เรียกได้ว่าแทบไม่มีเลยดีกว่านะฮะรอบนี้แพ้ไปครับ อ่ะเราได้อาบาดอนฮะมาช่วยแทงแล้วครับเดี๋ยวมาสับเปลี่ยนกับ Shadow Demon นะฮะภาษาไร้หัวใจนี่ยังคงอยู่นะแต่ Terrorblade ฮะอาจจะตีเบาลงฮะหลังจากแปลงร่าง4วิฮะเนื่องจากปีศาจหายไปตัวหนึ่งนะแต่ก็ได้แทงมาช่วยแทงสักตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอาจจะไปทาง4ไร้หัวใจหรือเปล่าหา Necro ฮะ และรอบนี้ฮะเจอกับ Summoner อีกแล้วครับ Terrorblade มา2ตัวอยากได้3ดาวจังเลยฮะ Terrorblade 3ดาวนี้จะจัดมากๆเลยแล้วรอบนี้ฮะ Summoner ของเขาครับมีเป็น Arc Warden กับ Venom นะอาจจะเน้นไปทางป่าเถื่อนหรือเปล่าฮะป่าเถื่อนกับ Summoner นี่ก็น่าเล่นนะฮะผมยังไม่ได้ลองสักทีแล้วรอบนี้ฮะได้ Lycan เข้ามาครับแล้วก็ไถยาวฮะชนะไปครับ
Time to prove we're the best.
ไปกัน ต่อฮะรอบนี้เจอกับกำยำป่าเถื่อนครับมาลองดูความสามารถของ Vigilant สู้กับ Bristleback ดูฮะ skill บ่อยๆแบบนี้ต้องตายก่อนฮะเนี่ยครับเล็งแล้วฮะได้ระยะแล้วฮะแล้วก็ skill บ่อยมากครับก็ต้องเรียบร้อยไปฮะใครเจอกำยำและตัวโหดๆอย่าง Bristleback นี่เอามาเคาน์เตอร์ได้เลยนะฮะสำหรับผสาน Vigilant และก็ชนะไปในรอบนี้ฮะอย่างรวดเร็วเลยเรียกได้ว่าทีมของเขานี่ก็แพ้ทางนะแม็กนัทก็ใช้ skill บ่อยทัชก็ใช้ skill บ่อยนะฮะ ส่วน item รอบนี้ฮะเมื่อกี้เราเสียปีศาจไปตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราเอาปีศาจโดยการใส่หมวกมาทดแทนนะฮะซึ่งก็แทนกันได้เหมือนกันนะซึ่งจะใส่ให้ใครดีฮะใส่ให้พวก Hunter ก็ไม่ได้เรื่องฮะอ่ะอาบาดอนแล้วกันฮะให้ Chaos Knight นี่ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยนะฮะและโอ้โห full Vigilant น่าเล่นเหมือนกันนะลองดูไหมแต่เดี๋ยวผมจะเอาเป็นมิลาน่านะฮะคงจะไม่ได้เอาเป็น Templar Assassin และอาจจะไปทาง full Hunter ซึ่งเราเหลือโควต้า4ตัวพอดีฮะเป็น Knight 4ตัวแล้วก็อีก3ตัวที่เหลือเป็น Hunter เป๊ะเลยฮะ
Five gold says I get the first kill.
รอบนี้ฮะเจอกับเวทมนุษย์ธาตุพื้นฐานฮะซึ่งน่าจะไปทาง full เวทหรือเปล่าเอ่ยอย่างฮะตอนนี้เป็นแค่ธาตุ full ธาตุพื้นฐานนะฮะแต่ได้ Keeper มาฉีดแล้ว
You're my prey now.
นะครับเลเซอร์ใช้ skill ฮะระยะไม่ถึงฮะเอนโนมาใกล้ๆครับเอนโนโดนไปฮะเอนโนใช้ skill บ่อยครับแล้วฝั่งเราครับได้ตัวอีดิกมาเขามาฮะไอโอเขาเองก็กลับไปชุบออกมาเป็นไทนี่ครับโอ้โห
Destroy the druids!
Keeper ยิงมาทีนี้แทบจะหายหมดฮะแต่เขาก็ตายไปครับเรียบร้อยฮะ
The primordials mean nothing to me.
รอบนี้ชนะ แหมวีเลน เจอร์เพิ่งจะ2ดาวฮะเล่นมาจะ20รอบแล้วฮะเพิ่งจะขึ้นนะฮะ
Smarty
Everything is going according to plan.
อ่ะไปครับตัวที่7ฮะ 4 Knight
Of course you're not my.
รอบนี้ฮะเจอกับ Summoner ป่าเถื่อนครับดูแล้วฮะอาจจะไปทาง full ป่าเถื่อนหรือเปล่าฮะมีป่าเถื่อนอยู่5ตัวแล้วนะฮะตัวที่6นี่หายากจริงๆฮะตัว5บาทเป็น Sand King ซึ่งป่าเถื่อนนี่เองครับ Bristleback ฮะ Lycan แปลงร่างมาก็โดนเจ็บครับเรียบร้อยฮะตายไปอเลซิสต้องการแม็กนัทครับและก็เรียบร้อยครับหมีโลนดวิดก็ไม่รอดฮะฝั่งเขาครับมาม่วงมีฮะแต่ไม่มี IO มาช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะและเวนอมฮะใช้ skill บ่อยก็ตายครับลูน่าเราก็มีฮะเอามาเคาน์เตอร์สาย summoner อยู่แล้วนะครับเรียบร้อยฮะชนะไป นะฮะทุกทีมมันมีวิธีการแก้ทางอยู่นะไม่ได้ว่าทีมไหนจะโหดที่สุดจะเก่งที่สุดหรอกนะฮะ summoner ที่ผมเล่นเกิดนี่ก็แก้ทางประมาณนี้ฮะเจอลูน่าไปก็จบส่วนเวลาคุณเจอ Vigilant ฮะอาจจะเอา Assassin เป็น full Assassin มาแก้ทางได้นะฮะแต่ในทีมนี้เกมนี้ไม่มีคนเล่นนะฮะสบาย
We got a fight on our hands.
รอบนี้ฮะเจอกับป่าเถื่อนฮะ summoner กำยำฮะ Bristleback ทัชฮะน่าจะได้ตายเป็นตัวแรกๆนะฮะใช้ skill บ่อยนะฮะเปิดมาถึงครับ Bristleback ก็ครึ่ง หลอดแล้วครับและก็ตายไปฮะทัชเสยแล้วฮะเทียนเวเตอร์ก็ใช้
Your army pales in comparison.
skill ฮะเทียนเวเตอร์ก็เลยเลือดหัวไปฮะแทบจะไม่ได้ฮิว Lycan แปลงร่างครับตายทันทีเลยฮะยังไม่ได้กัดเลยนะฮะความโหดของ Vigilant นะฮะตัวไหนใช้ skill เนี่ยมีตายทันทีฮะซึ่งดูแล้วครับรู้สึกว่ามาเคาน์เตอร์ผสานป่าเถื่อนได้ค่อนข้าง ดีมากเลยนะฮะ IO ชุบมาเป็น Bristleback ฮะ Bristleback ใช้ skill บ่อยครับตายฮะ และเหลือ IO เป็นตัวสุดท้ายครับ เป็นตัวที่ไม่ค่อยใช้ skill นะฮะ แล้วก็ชนะไปในรอบนี้ฮะ จะเห็นว่าตัวไหนนี่ไม่ค่อยใช้ skill ก็จะเป็นตัวที่รอดนะฮะ ซึ่งก็นึกไปถึง Slark ฮะ Slark ที่เป็น Assassin ได้ Madness สักหน่อยนะ น่าจะฆ่าพวก Vigilant ได้สบายฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของ Assassin นะฮะ เอามา counter Vigilant ได้ค่อนข้างดีก็คือ Nyx Assassin ฮะ ใช้ skill ทีก็จะสะท้อน damage 100% ฮะ Vigilant ยิงทีก็ตายเองนะฮะ ที่เอามาแชร์ให้ฟังนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ โดนมาแล้วครับ
For Selemene.
แล้วรอบนี้ฮะเจอกับเวทสปิริตฮะ มีธาตุพื้นฐานครับ มาดูนะฮะว่าจะสู้กับสปิริตได้ไหม และดูเหมือนว่าจะไปทาง full เวทด้วยนะฮะ ฝั่งเขาเองฮะวางตัวค่อนข้างลึกฮะทำให้ฝั่งเราฮะต้องเดินไปตรงกลางเยอะ และถ้า Delta Slam มาทีเนี่ยมันจะเจ็บมากๆเลย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ Delta Slam แล้วฮะ Earth Spirit ที่ตายไปแล้วครับ
Oh,
แล้วฝั่งเราฮะได้ Void Spirit มาฮะโอ้โห
go make a silly triangle somewhere else.
Terrorblade ฮะ เปลี่ยนร่างปุ๊บแข่งปั๊บตายทันทีฮะ สู้ไม่ได้ครับ item รอบนี้มาฮะ เดี๋ยวเอาหน้ากากดูดเลือดฮะ ถ้าเราไปทาง full Hunter แล้วเจอกับทีมเมื่อกี้นะน่าจะสู้ได้ฮะ ซึ่งเขาวางตัวไว้ลึกด้วยแหละทำให้ฝั่งเราฮะเดินไปรับ skill กันค่อนข้างเยอะฮะ แล้วก็แพ้ไปเนาะอ่ะ ลองดูกันใหม่ฮะ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นเลเวล8ดีกว่านะฮะ จริงๆ อยากสุ่มหา Terrorblade ฮะ แต่ได้มาแค่ 2 ตัวเองฮะ สุ่มตอนนี้ ก็อาจจะไม่คุ้มไปสุ่มตอนเลเวล8ดีกว่า
They won't be able to deal with this.
อย่างน้อยได้เจอตัวเซียนอย่างเมดูซ่านะ รอบนี้ฮะ เอาลูน่าลงไป 2 ตัวครับ มีแต่ตัว 1 ดาวทั้งนั้นเลย
Someone did their homework.
โอ้มาแล้วฮะมิลาน่าแล้วก็วีเวอร์ฮะ ไม่ทันแล้วครับ อยากจะเอามิลาน่าลงไปเหมือนกันนะ เป็น full Vigilant เลย
This is our moment.
รอบนี้ฮะเจอกับเวทธาตุพื้นฐานฮะ แล้วก็มีดูอิตนะ เป็น full ธาตุพื้นฐานครับ ดูเหมือนว่าสายเวทฮะมีคนเล่นเยอะมอร์ฟิงก็เลยยังไม่มีหรือเปล่าฮะ และไทนี่ใช้ skill ก่อนครับ ตายไปก่อนฮะ ต่อด้วยอีนิกมาครับ เรียบร้อยไป โอ้โห ลุกใช้ skill มาฮะ slow กันไปหมดแล้วไปเข้าวงอีนิกมาครับ วงหายไปพอดีเซเลเบตแปลงร่างแล้วฮะ แต่ก็โดนหนักหน่วงเหมือนกัน โอ้มาแสงฉีดมาหายไปเยอะเลย เหลือเทเลเบตตัวเดียวแล้วฮะ น่าจะเอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้แพ้ไปฮะ damage หมดแล้วฮะ แปลงร่างแล้วอยู่ได้แค่ 4 วิฮะ แต่ถ้าเราทำเป็น full Vigilant Terrorblade ที่น่าจะมี damage แค่ 4 วิ มันก็จะมี damage ตอนที่ศัตรูใช้ skill อีกนะฮะ 50% full Vigilant ผมว่าคุ้มนะสำหรับทีมของผม
I will lead your army.
เข้าสู่รอบที่ 22 ฮะ ตอนนี้น่าจะได้เป็น Full Vigilant แล้ว แต่เดี๋ยวอาจจะต้องเคลียร์พื้นที่ฮะ Omni Knight นี่น่าจะไม่เล่นนะ น่าจะเอาไปทางสเวนมากกว่าฮะ ได้เคลือบเกตมาคู่กับเมดูซ่า วันนี้มีเวทเยอะฮะ ของมันต้องมีฮะ ซึ่งถ้าจะไปทาง Tidehunter ฮะ อัศวินมันก็จะได้แค่ขั้นหนึ่ง เดี๋ยวแท้งจะยืนไม่ไหวนะฮะ แท้งของเรานี่ก็มีอาบาดอนกับ Chaos Knight ฮะที่เป็นแท้งจำเป็นฮะ จะเห็นว่าแท้งนี่แบบไม่มีเลย แล้วรอบนี้ฮะเจอกับเวทสปิริตฮะนี่ฮะเจอเวทเยอะครับวันนี้ แต่เราเป็น full Vigilant แล้วฮะก็คือทุกคนในทีมจะโจมตีแรงขึ้น 50% หลังจากที่ศัตรูใช้ skill นะฮะนะครับ Storm ตายไปก่อนเลยฮะ Vigilant นี่เอามา counter Spirit ได้นะฮะแต่โดนม้าแสงแบบนี้ฮะ
I don't see any smoke, brothers.
เจ็บมากๆเลยครับแต่ฝั่งเขาก็ใช้ skill เยอะฮะตายไปเยอะเหมือนกันครับเรียบร้อยครับชนะไปฮะเอนโดใช้ skill มาฮะโดนลงมาโดนเรียบร้อยเลยฮะติด critical และกำจัดไปเลยครับนี่ฮะรอบนี้ไม่เจอ Assassin ฮะสบาย
The time has come for
รอบนี้เจอกับป่าเถื่อน Summoner ฮะแล้วก็มีเคลือบเกตครับก็เข้าทางเราอีกแหละมาถึงก็แปลงร่างฮะ Lycan และ HP ก็หายไปอย่างรวดเร็วฮะแต่ Bristleback ตายก่อนฮะใช้ skill บ่อยกว่าครับต่อด้วยโลด้วยนะฮะเสกหมีออกมาครับตายไปฮะ Tidehunter skill ครับเรียบร้อยฮะและเราก็ได้ทัสมาเป็นพวกฮะตอนนี้ก็ไปลุมอาร์ควาเดนฮะอาร์ควาเดนใช้
Summon millions Savior?
skill บ่อยฮะแตกตัวบ่อยก็ตายบ่อยเหมือนกันนะมะม่วงช่วยอะไรท่านไม่ได้แล้วนะฮะเนี่ยครับ full Vigilant ฮะทุกคนตีแรงกันหมดนะฮะหลังจากที่ศัตรูใช้ skill นะฮะก็เอามา counter Summoner ก็ได้นะฮะโดยเฉพาะเวนอมฮะเวนอมใช้ skill บ่อยก็อาจจะตายง่ายหน่อย มาแล้วฮะวิลน่าฮะ2ดาวครับตอนนี้เราจะไปทาง full Hunter ฮะที่ว่าง2ที่พอดีฮะมีวีเวอร์อยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องสุ่มหาเมดูซ่ากับสเวนฮะเอามาทำเคลือบเกต แล้วรอบนี้ฮะเจอกับป่าเถื่อน Summoner กำยำฮะแล้วก็มีแอคฮะแอคก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะใช้ skill บ่อยนะฮะมาดูกันฮะว่าแอคจะตายเร็วหรือไม่แต่ตอนนี้ฮะ Bristleback ฮะตายไปก่อนเลยฮะกว่าแอคจะใช้ skill นี้ต้องรอให้ฝั่งเรา HP เหลือน้อยนะตอนนี้ฮะ Lycan ครับ mana เต็มฮะแปลงร่างเลยฮะแล้วก็โดนไปครับเรียบร้อยฮะต้องการตัวด้วยส่วนแอคฮะหยุดไม่อยู่ฮะฝั่งเขาใช้ skill เยอะฮะแอคนี่สับหัวแหลกเลยฮะโอ้โหและ IO ชุบออกมาเป็น Bristleback อีกรอบนึงฮะฝั่งเราไม่เหลืออะไรแล้วโดนสับหัวแหลกอย่างนี้แพ้ไปฮะยิงไม่ทันฮะต้องไปทาง full Hunter ฮะน่าจะช่วยอะไรได้เยอะกว่านี้ item รอบนี้มาฮะไม่มี Moon Shard เลยฮะมี Satanic ฮะแต่ไม่เอาดีกว่านะเทอร์เบตก็ใช้ดาบคลีอยู่ฮะและ item ออกมารอบนี้ฮะเป็นสกาดีแล้วกันเลือกมาเผื่อไว้ฮะรอเมดูซ่าครับเมดูซ่านี่จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะไป full Hunter แน่นอนครับและก็ยังไม่มาครับขาด Hunter อีกแค่ตัวเดียวฮะ รอบนี้ฮะเจอกับ Summoner ป่าเถื่อนฮะมีเคลือบเกตแล้วก็นักรบฮะมีเป็น Tidehunter 2ดาวแล้วด้วยฮะดูซิว่า Tidehunter ฮะจะหยุดเราได้หรือไม่ตอนนี้ฮะ Bristleback ตายไปก่อนเลยและ Tidehunter ฮะใช้
Everyone
skill มาครับ
watch as their friends die.
Terrorblade นี่ก็แทงอยู่ฮะแปลงร่างออกมาก็ทำอะไรได้ไม่เยอะนะฮะเนื่องจากว่าทีมเราฮะแทงมีน้อยนะ
My sentries will strike you.
Terrorblade เกมนี้ฮะแทบจะไม่ได้เป็นตัว damage ฟรีเลยฮะและรอบนี้ฮะเราได้ Lycan เข้ามาฮะ2ดาวเป็นหมาใหญ่ใส่ Black King Bar ด้วยฮะกัดทีแบบโคตรแรงเลยตอนนี้เหลืออาร์ควาเดนตัวสุดท้ายฮะมะม่วงก็ช่วยอะไรท่านไม่ได้แล้วนะฮะชนะไปในรอบนี้ครับ เมดูซ่าไม่มาเลยฮะ มีแต่วอยครับ เทเลเบตนี่ก็ไม่รู้จะเอาวางไว้ไหนให้ตายช้าๆนะ เพราะว่าไม่มีแท้งเลย ทำให้เทเลเบตฮะก็ต้อง เดินคู่ไปกับเคออสไนท์แล้วก็อาบาดอนฮะไปแท้งเอง
Time to shore things up.
แล้วรอบนี้ฮะผมเลเวล9ครับ เอาวีเวอร์ลงไปแล้วนะฮะ และวีเวอร์ไป 2 ดาวครับ
This should be an easy fight.
รอบนี้ฮะเจอกับไนโทฮะเป็น healer แล้วก็ Warlock ลองดูเทเลเบตฮะเทเลเบตนี่ก็จะเดินคู่ไปกับเคออสไนท์แล้วก็อาบาดอนฮะแล้วก็แปลงร่างโจมตีได้ไม่เท่าไหร่ก็ตายฮะแหมแล้วไปแทรกกลางอาบาดอนกับเคออสไนท์ฮะเกาะใส่ไนท์นี่หายไปเนาะทำให้ damage หลักๆฮะอาจจะไปอยู่ที่ลูน่าหรือไม่ก็ hunter ตัวอื่นนะฮะแล้วฝั่งเขาเองฮะก็เหลือน้อยครับโกเลมลงมาช่วยฮะก็น่าจะช่วยอะไรได้ไม่เยอะฮะโดนสกาดิ slow ไปอาริซิสยังไม่ตายครับตัวสุดท้ายฮะเดซเซล3ดาวชนะไปในรอบนี้ฮะเดซเซลฮิลทีก็ทำให้ฝั่งเราตีแรงนะ เข้าสู่รอบที่ 27 ฮะลูน่าขึ้นเป็น 2 ดาวครับ 2 ตัว ตอนนี้เหลือ 2 ทีมสุดท้ายฮะ เป็นทีมที่เราชนะไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าเจอทีมพวก healer อะไรอย่างนี้ก็สบายฮะ มี Vigilant ทำ damage แบบทั้งทีมอย่างนี้นะฮะ ทีมสุดท้ายนะครับเป็น Knight แล้วก็น่าจะไปทาง healer นะ ก็มักจะมีแต่ตัวที่ใช้ skill บ่อยๆนะฮะ ก็เข้าทางเราฮะ มาลองดูผลงานฮะว่าจะได้เรื่องอย่างที่คิดไว้ไหมนะแล้วรอบนี้ฮะผมเอาหมวกปีศาจให้กับวีเวอร์ไปนะฮะวีเวอร์นี่ skill บ่อยนะไม่รู้ว่าเทเลเบตนี้จะได้แปลงร่างหรือเปล่าฮะ Chaos Knight ก็ skill บ่อยเหมือนกันฮะและเทเลเบตก็ไม่ได้แปลงร่างฮะน่าจะคิดผิดนะที่เอาหมวกให้กับวีเวอร์ไปนะฮะแล้วฝั่งเราครับต้องการตัวออมนิไนฮะได้มาแล้วครับฝั่งเขาเองฮะยังมีตัวหลักๆอย่างลูน่าอยู่ฮะเป็นตัว damage นอกนั้นก็ support ล้วนนะฮะแล้วก็มีแต่ตัวที่ใช้ skill บ่อยๆนะและลูน่าฮะโดน arrow ของมิลาน่าเข้าไปครับ stun แล้วก็ตายไปฮะฝั่งเขาเองฮะเหลือแต่ support แล้วฮะแต่ฝั่งเรานี่ก็หายไปเยอะเช่นกันฮะวีแลนเจอร์นี่ก็ใส่สกาดิเข้าไปฮะ damage นี่ boost ไม่ขึ้นเท่าไหร่เลยมิลาน่าใส่มาเป็นถุงมือตีเร็วฮะก็ไม่มี damage เช่นกันฮะดาบคลีนี่ไปอยู่ที่ตัวที่ตายแล้วทั้งนั้นนะฮะก็ต้องลุ้น damage จาก arrow อย่างเดียวเนี่ยฮะได้ทั้ง stun ได้ทั้ง damage ฮะและอาเดซิสก็ตายครับแพ้ไปฮะน่าจะต้องเปลี่ยน item ฮะ
We can still win this.
เมดูซ่านี่ก็ไม่มาสักทีนะฮะ โอ้มีแลนเจอร์มาอีกตัวนึงละ จะไปรอบนี้เพื่อไปเลเวล 10 ก็
No one's faster than me.
ไม่มีตัวลงฮะ มีแต่ลูน่าอยากได้แบบ full hunter เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนฮะ แต้มยังมีเยอะ มากันต่อฮะ เมื่อกี้เปลี่ยน item ไปแค่มิลาน่ากับวีแลนเจอร์เท่านั้นเองฮะถุงมือตีเร็วกับสกาดิ ส่วนหมวกของปีศาจนะฮะก็ให้อาบดอนไปแล้วนะฮะ เนื่องจากเทเลเบตนี้ไม่ได้แปลงร่างแล้วรอบนี้ก็ไม่ได้แปลงร่างเหมือนเดิมฮะตายไปก่อน พอเทเลเบตไม่ได้แปลงร่างฮะ damage มันหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วเหมือนเดิมฮะรอบนี้เราได้ออมนีไนท์มาฮะมาช่วยแทงฝั่งเขาก็มีโกเลมลงมาฮะลูน่าก็ slow ไว้นิดหน่อยนะฮะแต่ดูเหมือนว่าฝั่งเรานี่เสียไปเยอะเหมือนกันนะลูน่าของเขาก็ยังไม่ตายครับติด stun ไปนะฮะโดน arrow ของมิเลน่าฮะก็ stun ไปนานหน่อยแล้วก็เรียบร้อยครับตายไปฮะเหตุการณ์คุ้นๆฮะเหลือแค่ดัสเซลกับอาร์เนซิสฮะแต่ฝั่งเราฮะเหลือตัวค่อนข้างเยอะกว่านะรอบนี้ชนะไปฮะ
You did well, even though you almost.
ไอเทมรอบนี้มาฮะกำลังเปลี่ยนไอเทมพอดีเลย เลือกมาเป็น Bloodthorn แล้วกันนะฮะ ให้กับมิลาน่าไป ก่อนหน้านี้ฮะให้ดาบคลิกับดาวเรนเจอร์ไปนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าเธอก็ช่วยอะไรได้ไม่เยอะนะฮะ เลยให้เธอเป็นตัว support ดีกว่านะฮะ เอาหน้ากากดูดเลือดฮะไปสร้างออร่าให้กับเพื่อนๆในทีมไปแล้วกันเนาะ และรอบนี้ฮะไป 10 เลยดีไหมปิด job ไปเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าลูน่าเราก็ 2 ดาวแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเงินเหลือเท่าไหร่ก็มา สุ่มหาเมดูซ่ากัน
Well, that was satisfying.
แล้วก็จัดทีมใหม่ฮะให้เทเลเบตนี่โดนโอมนีไนท์บังไว้นิดหน่อย ดูซิว่าจะตายก่อนอีกไหมนะ
Fear the dark moon.
เพราะ damage เทเลเบตไม่มีนี่จบเลยฮะ และเมดูซ่าก็ไม่ออกมา เวลาหมดแล้วฮะ น่าเสียดายครับ มาดูนะฮะว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม และรู้สึกว่าจะมีเสาซอมบี้มาด้วยนะฮะไปฮะเทเลเบตครับเข้าไปตีฮะ จะได้แปลงร่างหรือเปล่าเรียบร้อยฮะ ได้แปลงร่างแล้วได้โจมตีแล้วฮะ
Send the trolls a message.
แล้วก็เนี่ยแหละฮะ damage เทเลเบตครับ เอามาบวกกับ Vigilant อีกนะ ใครใช้ skill ฮะเทเลเบตก็ตีแรงขึ้นอีกนะฮะแล้วผมก็ใส่ดาบคลีให้กับเขาไปนะฮะ
We are in control.
damage ก็เลยพุ่งพล่านมาฮะรอบนี้ครับโกเรมลงมาทางขวามือครับ โดนแค่มิเลน่าไป
Oh, don't look surprised.
ฝั่งเขาเองฮะก็หายไป
I'm you and you're you.
เยอะแล้วนะฮะรอบนี้ครับชนะไปฮะดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะฮะแต่จะกำจัดได้หรือเปล่าฮะเรียบร้อยครับ
What else was going to happen? I should have bent the knee earlier.
เป็น full Vigilant นะแล้วก็ Knight 4ตัวนะฮะจริงๆอยากได้สเวนมาคู่กับเมดูซ่าสเวนก็ไม่ค่อยโผล่มา <laughs> เมดูซ่าไม่โผล่เลย ไม่งั้นนี่คุณจะเห็นแบบ full Hunter ไปแล้วนะฮะแล้วก็ full Vigilant หมวก Hunter ก็ไม่มีแหมไม่งั้นก็สบายแล้ว ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างโหดนะเวลาเจอกับพวกป่าเถื่อนฮะที่ใช้ skill เยอะๆบ่อยๆ หรือเจอสปิริตฮะ Storm ก็จะตายเป็นตัวแรกๆนะ ซึ่งก็ช่วยลดโอกาสการโดน Delta Slam ได้ค่อนข้างเยอะฮะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ฮะก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ